สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวไมค์ Wireless ยี่ห้อ BOYA BY-WM8 Pro-K2 กันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเราจะมา unbox ให้ดู เปิดมาเราก็จะเจอ receiver หนึ่งตัว นี้ มีสองเสา แล้วก็ จะมี transmitter สองตัวแบบนี้นะ หน้าตาเหมือนกัน อีกตัวหนึ่งนี่สองตัวแบบนี้ อันนี้เป็นตัวส่งสัญญาณ ส่วน receiver จะเป็นตัวรับสัญญาณนะ ก็จะมีสายไมค์มาให้ แล้วเราก็จะเอาฟองน้ำที่เขาให้มาในถุงมาใส่ตรงหัวมัน แบบนี้ นี่นะ อันนี้จะมีสองเส้นถุงหนึ่งอัน ตัวนี้จะเป็น shoe mount เพื่อเสียบกับตัวกล้องไปที่ตัวรับสัญญาณนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ต่อระหว่าง receiver ไปที่กล้อง อันนี้เป็นตัวที่ต่อกับไมค์ทั่วไป หน้าตาของทั้งหมดก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเสียงกัน อันดับแรกเราต้องใส่ถ่านเจ้าตัว receiver นี้ก่อน ก็คือมันจะมีข้างๆเนี่ย แล้วก็ที่ใส่ถ่านแล้วก็บีบบีบมันออกมานิดนึง ก็ดึงมันออกมา แบบนี้ ก็ใส่ถ่านลงไป อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่ เห็นไหม ปึ๊บแบบนี้ง่ายๆ อ่า แล้วเราก็เอาสายเนี้ยที่ต่อกับตัว receiver ไปหากล้อง มันจะมีเห็นไหมทุกคน มันจะมี line out กับสายเอ่อรูหูฟัง เราก็เสียบไปที่ line out เนาะ ก็อีกรูหนึ่งเออผิดผิดผิด นี่แล้วก็หมุนมันหลุดง่าย แล้วก็ตัว receiver เนี้ยเดี๋ยวเราจะเอาไปเอาอีกรูอีกรูหนึ่งอะไปเสียบที่กล้อง แต่ว่าเสียงที่เราได้ยินกันอยู่ตอนนี้คือเสียงจากกล้องนะ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างระหว่างเสียงที่เข้ากับกล้องกับเสียงที่เข้า กับไมค์ wireless นี้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาประกอบตัวเอ่อ transmitter ก็คือเหมือนเดิมวิธีการใส่ถ่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ตรงนี้ ก็ดึงมันออกมา ฐาน อันนี้นะ ฟึบ เสร็จแล้ว เราก็ใส่เหมือนเดิม ก็กดกดมันลงไป นี่ง่ายได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว transmitter สังเกตว่ามันจะมีแค่เสาเดียว แล้วเราก็เอาไมค์ ที่เราได้มา แล้วก็เหมือนเดิมทุกคน มันก็จะมี line in กับสายหูฟัง แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดเครื่องตรงปุ่ม power นี่นะ แล้วก็ทำการเปิดเครื่องเจ้าตัว receiver ด้วย ซึ่งในตัว receiver เนี้ยปุ่มมันจะอยู่ข้างๆนี่เห็นปะตรงนี้ แล้วก็กดค้างเอาไว้ อ่า โอเค ตอนนี้คือเสียงจากไมค์ Wireless ตัว BOYA นะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าสังเกต แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครที่ใช้อ่ะตัว receiver ตัวเนี้ย มันจะขึ้นเป็น channel A แล้วไฟมันก็จะขึ้นไปที่ตัว A ก็คือเป็น channel A เราก็มาดูตัว transmitter ตัวนี้ ก็เป็น channel A เหมือนกัน แบบนี้คือใช้คู่กัน แต่ถ้าสมมติว่าอีกตัวหนึ่งเปิดขึ้นมา มันจะเป็น channel B ถ้าเราเปิดขึ้นมาตัวเนี้ยเปิดขึ้นมา มันก็จะเป็น channel B แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ฐานนะคะ โอเค เสียงฟังชัดไหม test ค่ะ เป็นไงคะ เสียงจากไมค์ตัวนี้ ชัดกว่าที่อยู่ในกล้องไหม น่าจะเห็นถึงความแตกต่างกันแล้วนะ ก็สำหรับใครที่สนใจไมค์ Wireless ยี่ห้อ BOYA รุ่น BY-WM แปด Pro K สอง นี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Thailand นะ เพราะว่าพวกเราก็สั่งซื้อมาทาง Shopee Thailand เหมือนกัน ในราคาเพียง สี่พัน ต้นๆเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจสามารถสั่งผ่านทาง Shopee ได้เลยนะคะ